สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน กรณีที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากบริษัทประกันภัยไม่ว่าจะเป็นพรบหรือประกันประเภทนะฮะ สินไหมทดแทนลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะมีสินไหมที่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้ นะฮะก็คือสามารถที่จะแยกแยะเป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆได้ลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะของการคำนวณเป็นตัวเงินได้นะครับ กับสินไหมอีกประเภทหนึ่งก็คือสินไหมที่ไม่สามารถที่จะคำนวณเป็นตัวเงินได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกแยะกันในแต่ละสินไหมให้เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเรียกร้องการเรียกร้องสินไหมจากพรบก็ดีการเรียกร้องสินไหมจากประกันประเภทภาคสมัครใจก็ดีนะฮะหรือรถที่มีเฉพาะพรบอย่างเดียวก็สามารถเรียกร้องสินไหมที่สามารถเรียกเป็นตัวเงินได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของค่าทำขวัญเรียกได้หรือไม่เรียกกับประกันหรือเรียกกับใคร จากประสบการณ์ที่เจอครับส่วนใหญ่แล้วพอรถเกิดอุบัติเหตุ เฉี่ยวชนปุ๊บมีผู้ได้รับบาดเจ็บเอาล่ะก็จะมาเรียกค่าทำขวัญกันแล้วว่าขอค่าทำขวัญเท่านู้นเท่านี้ อันนี้เนี่ยเรียกได้ไหม เรียกกับใคร แล้วก็บริษัทประกันภัยจ่ายหรือไม่ ผมขออธิบายแบบนี้ครับ ครับเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุมันก็จะมีค่าเสียหายเกิดขึ้นค่าเสียหายเนี่ยจะเรียกกันเท่าไหร่เรียกกันอย่างไรจะชดใช้กันแบบไหนอันนี้ต้องไปตกลงกับคู่กรณีครับถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ส่งฟ้องศาลนะให้ศาลเป็นผู้ตัดสินโดยทั่วไปเนี่ยค่าทำขวัญหรือค่าตกใจควรจะเรียกรวมอยู่ในค่าเสียหายอื่นๆเพราะว่าถ้าไปเรียกเป็นค่า ทำขวัญหรือค่าตกใจกับบริษัทประกันภัยเนี่ยก็คงไม่จ่ายครับเพราะว่าในสินไหมทดแทนเกี่ยวกับเรื่องของค่าทำขวัญค่าตกใจไม่มีนะครับ นะจะเป็นค่าอื่นๆเช่นค่าอนามัยแบบนี้มีครับทีนี้ค่าทำขวัญเนี่ยถ้าอยากได้อยากเรียกจริงๆ ก็ต้องเรียกกับคู่กรณีซึ่งคู่กรณีจะจ่ายหรือไม่จ่ายอันนี้ต้องไปตกลงกันเองสรุปว่าค่าทำขวัญเนี่ยเรียกกับบริษัทประกันภัยไม่ได้ จะเรียกร้องกับคู่กรณีได้ แล้วแต่จะตกลงกันครับ ครับในเรื่องของค่าเสียหายก็จะมีค่าเสียหายที่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้ กับค่าเสียหายที่ไม่สามารถที่จะคำนวณเป็นตัวเงินได้ มาเริ่มกันที่ค่าเสียหายที่สามารถที่จะ คำนวณเป็นตัวเงินได้ก่อน ค่าเสียหายที่สามารถที่จะคำนวณเป็นตัวเงินได้เนี่ย ก็ถ้าเป็นเรื่องของพรบเองพรบก็จะจ่ายในเรื่องของการบาดเจ็บเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเรื่องของค่า ชดเชยรายได้ขณะบาดเจ็บจนไม่สามารถที่จะทำงานได้แบบนี้ก็สามารถที่จะทำมาเบิกกับพรบได้นะครับเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันตอนนี้เนี่ยกฎหมายใหม่เขาออกมาลักษณะนี้ครับรถ2คันถ้าชนกัน นะฮะใช้พรบของรถคันที่เราโดยสารมาก่อนโดยรถคันที่เราโดยสารมาจะจ่ายเบื้องต้นให้ คันละ 30,000 บาท หลังจากนั้นค่อยไปดูว่าคันไหนถูกคันไหนผิดคันที่เป็นฝ่ายถูกนะคนที่เป็นฝ่ายถูก ก็จะมีค่ารักษาพยาบาล จากพรบเนี่ยไม่เกิน 80,000 บาท ดังนั้นคนที่ซ้อนท้ายมาให้ผู้ขับขี่นะครับคนนี้ถูกเสมอ ส่วนผู้ขับขี่เนี่ยต้องมาดูว่าใครถูกหรือใครผิด เราจึงเห็นว่าตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนหลายโรงนะฮะก็จะรับผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุจากรถยนต์นะฮะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วครับว่าเขาสามารถที่จะเบิกเบื้องต้น ได้กับพรบในวงเงิน 30,000 บาท โดยเขาจะไปตั้งเบิกกับบริษัท กลางประกันภัยหรือบริษัทประกันภัยโดยตรงเองนะฮะเป็นการเบิก กับพรบ ก่อนในเบื้องต้น 30,000 บาท ดังนั้นหากประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลของรัฐบาลนะฮะเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่เขาสามารถที่จะเบิกเบื้องต้นกับพรบได้ ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาเองเนี่ย เขาก็ถ้ามีพรบมาเนี่ยเขามั่นใจได้เลยว่าเขาเบิกได้ทีนี้เอกสารต่างๆที่จะใช้ในการเบิกพรบเนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาก็จะแจ้งเรามาเองครับว่ามีอะไรบ้างก็เช่นบันทึกการลงประจำวันของตำรวจนะครับบัตรประจำตัวประชาชนผู้ขับขี่ผู้โดยสารผู้ประสบภัยเจ้าของรถนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนรถนะฮะผมลิสต์รายการไว้ให้ ข้างบนนี้แล้วนะครับ ดังนั้นค่ารักษาพยาบาลและค่าอนามัยที่เกี่ยวเนื่อง กับผู้ประสบภัยนะต้องเบิกเบื้องต้นจากพรบก่อน หลังจากทราบว่ารถคันไหนถูกและผิดแล้วก็เบิกได้ อีกไม่เกินวงเงิน 80,000 บาท เพราะฉะนั้น ตัวพรบเองเนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายค่าอะไรได้บ้างครับค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยรายได้จากการทำงานในขณะบาดเจ็บนะค่าจ้าง พยาบาล มาดูแล ประมาณนี้ครับอันนี้ที่คำนวณเป็นตัวเงินได้ที่เกี่ยวกับเรื่องค่ารักษาพยาบาลทั้งหลายเนี่ยให้เบิกกับพรบผมยกตัวอย่างเช่นนะครับเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ อันนี้เด็กคนนี้เป็นฝ่ายถูกนะครับรถคู่กรณีเนี่ยมีเฉพาะพรบอย่างเดียวงั้นค่ารักษาพยาบาลก็ต้องเบิกกับพรบ รถคู่กรณีไม่เกิน 80,000 บาท นะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องขาดงานมาดูแลลูกทั้งในเรื่องของการล้างแผลทั้งเรื่องการเฝ้าไข้ ทั้งในเรื่องของช่วงที่ลูกพักฟื้นนะอาจจะเป็นเวลาสัก ทั้งช่วงพักฟื้นด้วยทั้งช่วงค่าตอนรักษาด้วยอาจจะสัก4วันรวมทั้งล้างแผลและต่อเนื่องด้วยเบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วประมาณ10วัน คุณแม่เนี่ยหรือคุณพ่อคนใดคนหนึ่งนะครับต้องสูญเสียรายได้จากการทำงานไป ซึ่งพิสูจน์ได้มีข้อเท็จจริง อาจจะวันละสัก 2,000 งั้น ระยะเวลาที่ต้องมาดูแลลูกรวมถึงไปล้างแผลเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเนี่ย10วันก็คูณ10เข้าไปของ 2,000 ก็ไปเรียกร้องกับพรบคู่กรณี 20,000 บาท ทีนี้ก็ไปดูสิครับว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ละ ถ้าใช้ไปสัก 50,000 ก็ยังเหลืออีก 30,000 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ 20,000 เนี่ยก็เบิกได้แต่ถ้ารถมีทั้งภาคสมัครใจก็คือป1 ป2 ป3นะแล้วก็พรบส่วนที่เกินจากพรบเนี่ยภาคสมัครใจจะเป็นคนจ่าย ดังนั้นในเรื่องของค่าสินไหมที่สามารถที่จะคำนวณเป็นตัวเงินได้เช่นค่ารักษาพยาบาลค่าขาดงานหรืออื่นๆเนี่ยนะครับที่คำนวณเป็นตัวเงินได้เนี่ยก็เบิกกับพรบจนครบตามวงเงินแล้วจึงมาเบิกกับ ประกันภาคสมัครใจอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยหลายครั้งที่ผมย้ำว่า รถ1คันถ้าซื้อประกันควรจะซื้อทั้งพรบและประกันประเภทภาคสมัครใจเนี่ยบริษัทเดียวกัน เพื่อสะดวกในเรื่องของการเคลมดังกล่าวนั่นเองครับ ก็มีข้อสงสัยว่าจะเรียกค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจากไหน ก็จากบริษัทนะครับที่พรบนั่นเอง เช่นในพื้นที่เนี่ยมีบริษัทที่ซื้อพรบอยู่ในพื้นที่ก็เข้าไปที่สาขาแล้วก็เรียกร้องเอาแต่ถ้าไม่มีก็เรียกร้องผ่านบริษัทกลางประกันภัยโดยบริษัทกลางประกันภัยจะเป็นผู้ประสานงานให้นะฮะแล้วก็ส่งคำร้องอะไรต่างๆให้กับบริษัทประกันภัยที่ เป็นพรบฝ่ายผิดนั่นเองครับ ดังนั้นสินไหมที่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้ก็ให้เรียกร้องกับพรบก่อน จน เต็มวงเงินของพรบจึงมาเรียกร้องกับ ประกันภาคสมัครใจ ก็มีข้อสงสัยอีกครับว่าถ้ารถยืมมาล่ะไม่ใช่รถเราเองแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยพรบจะจ่ายไหม อันนี้ก็บอกเลยครับว่าจ่ายเช่นเดียวกัน ดังนั้นโดยสารมากับรถคันไหนพรบรถคันนั้นจะจ่ายเบื้องต้นก่อนนั่นเองครับ ในเรื่องของค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายเนื่องจากการทำละเมิดนั้นนอกจากความเสียหายที่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินแล้วผู้เสียหายอาจจะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอย่างใดที่ไม่ใช่ความเสียหายที่เป็นตัวเงินได้ด้วยก็เป็นสิทธิทางกฎหมายครับ โดยความเสียหายนั้นเนี่ยสืบเนื่องมาจาก การทำละเมิดจะเป็นต้องเยียวยาทดแทนความเสียหายเช่นเดียวกันซึ่งอาจจะมี ความเสียหายมากกว่าความเสียหายที่เป็นตัวเงินด้วยซ้ำเช่นความเจ็บปวดทรมาน นะฮะการพิกลพิการแบบนี้เป็นต้นนะฮะก็จะเป็นความเสียหายที่ไม่สามารถที่จะคำนวณเป็นตัวเงินได้ก็ต้องดูกันตามฐานานุภาพนะครับอันนี้ต้องตกลงเจรจากันถ้าเจรจากันไม่ได้ก็ต้องดำเนินคดีฟ้องศาลกันซึ่งบริษัทประกันภัยเนี่ยมีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของ ความเสียหายทางแพ่งทั้งหลายให้กับผู้เอาประกัน แทนผู้เอาประกันนั่นเอง คลิปนี้ผมจะคุยแค่เรื่องของค่าเสียหายที่เกี่ยวกับบุคคลเท่านั้นนะครับส่วนค่าเสียหายอื่นๆเกี่ยวกับรถยนต์อะไรต่างๆให้ติดตามในคลิปต่อไปครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆสวัสดีครับ